สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ อยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ สองตัวบนชุดเดียว สถิติยังเดินดีต่อเนื่องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำนวณย้อนหลังกันเลยนะคะ สูตรนี้เราจะคำนวณย้อนหลังกันทั้งหมดสามงวดค่ะ เพื่อจะหาค่าของงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ นะคะ บรรทัดแรกค่ะ เรานำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัวแล้วบวกสี่คงที่ค่ะ บรรทัดที่สอง นำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัวแล้วบวกสามคงที่ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหก สองครั้งนะคะ เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่คงที่ค่ะ เท่ากับยี่สิบเก้า เราใส่เก้าหลังค่ะ มาดูบรรทัดต่อมานะคะ เก้าบวกสอง สามครั้งค่ะ เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกหกค่ะ เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามคงที่ค่ะ เท่ากับสี่ ดาวเรืองคำนวณได้นะคะ เก้าสี่ เราตรวจผลรางวัลกันเลยค่ะ สองตัวบนนะคะ เก้าสี่ เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะคะ ดูบรรทัดต่อมาค่ะ นำรางวัลที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ เรานำศูนย์บวกศูนย์นะคะ เท่ากับศูนย์ แปดบวกสี่ สองครั้งค่ะ เท่ากับสิบหก สิบหกนะคะ บวกสี่ เท่ากับยี่สิบ แล้วใส่ศูนย์หลังค่ะ บรรทัดต่อมาค่ะ หนึ่งบวกศูนย์ สามครั้งเท่ากับหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกเก้า เท่ากับสิบ สิบบวกสาม เท่ากับสิบสามนะคะ เราใส่สามหลัง สูตรนี้ดาวเรืองคำนวณได้ศูนย์สามค่ะ เดี๋ยวเรามาตรวจผลรางวัลกันเลยนะคะ ศูนย์สามนะคะ เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะ มาดูงวดถัดมาเลยนะคะ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์ สองครั้งนะคะ เท่ากับแปด แปดบวกสี่ เท่ากับสิบสองค่ะ เราใส่สองหลัง ต่อมาเลยนะคะ สองบวกหนึ่ง สามครั้งนะคะ เท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปดค่ะ เราใส่แปดหลังค่ะ สูตรนี้ดาวเรืองคำนวณได้สองแปดนะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจผลรางวัลกันเลยนะคะ สองแปด เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะคะ มาต่องวดถัดมาเลยนะคะ ศูนย์บวกสามเท่ากับสามค่ะ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ค่ะ สี่บวกเก้า สองครั้งค่ะ เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ เท่ากับยี่สิบหกค่ะ เราใส่หกหลังค่ะ ต่อมาเลยค่ะ แปดบวกสาม สามครั้ง เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสอง เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสามคงที่ค่ะ เท่ากับยี่สิบสอง เราใส่สองหลังนะคะ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ ดาวเรืองคำนวณได้หกสองนะคะ เผื่อท่านใดชอบก็สามารถตามได้นะคะ หรือถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยค่ะ ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยค่ะ มันเป็นสถิติข้อมูลย้อนหลังนะคะ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เราต้องรอลุ้นว่างวดประจำวันที่ สิบเจ็ด นี้ เลขที่ดาวเรืองคำนวณได้ จะตรงกับสูตรที่ดาวเรืองคำนวณได้ไหมนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเลขมงคล อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ